สี่ราศีคนดวงเฮงโชคลาภวิ่งเข้ากระเป๋า ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงกำลังมาแรง เหตุด้านการเงินมีความโดดเด่นหมุนเวียนดี แถมมีโชคลาภเข้ามาให้เรารับทรัพย์ได้แก่ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ตัดสินใจเด็ดขาด ไหวพริบดี การเงินพอหาได้เรื่อยๆ หากให้ใครหยิบยืมไปมีแนวโน้มจะได้คืนสูง ช่วงปลายมีลาภปากและลาภจากการเสน่หา จะลองเสี่ยงลุ้นก็ไม่เสียหาย ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม มีเกณฑ์เดินทางได้เจอสิ่งแปลกใหม่ การหาเงินหาเงินง่าย มีความคิดเฉลียวฉลาด จึงหาช่องทางทำกำไรได้ทุกเรื่อง ช่วงต้นมีโชคลาภจากการเดินทาง หรือคนที่เดินทางมาหา ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม อารมณ์ดีเป็นพิเศษ เป็นดวงการเงินหมุนคล่อง มีโชคลาภ การเงินมีสภาพคล่อง มีโชคลาภเข้ามาเสมอ หากคิดจะเสี่ยงลุ้น เล่นหุ้น ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ช่วงนี้น้ำขึ้นต้องรีบตัก ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายนคุณมักต้องทำอะไรโดยลำพัง เรื่องเครียดก็ต้องเก็บเอาไว้กับตัวเอง บอกใครไม่ช่วยอะไร การเงินหาเงินเก่ง รายรับส่วนใหญ่มาจากงาน มีโอกาสที่ดีทั้งงานหลักงานเสริม ช่วงกลางมีลาภจากการเดินทาง หรือคนที่มาหา สองราศี การงานรอรับความปัง ชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นสุด เฮงขั้นสุด โดยเฉพาะด้านการงานโดดเด่น จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จนต้องบอกเลยว่าสุดปัง ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน อยู่ไม่ค่อยนิ่ง ค้นหาการเปลี่ยนแปลง การงานพุ่งแรง ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ คนรอบข้างยอมรับในความสามารถ เป็นช่วงขาขึ้นของคุณ อยากได้ทำอะไรก็รีบร้องขอ จะประสบผลสำเร็จ ช่วงปลายมีโอกาสได้ลองงานใหม่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม อิ่มอกอิ่มใจกับดอกผลที่ได้รับ การงานเก็บกินผลงานเก่า จึงยังเป็นที่ยอมรับจากผู้ใหญ่ ทำให้งานราบรื่น ช่วงปลายมีดวงในการขยับขยาย มีไอเดียแปลกๆนำเสนอ หากทำงานที่ต้องสร้างสรรค์จะมีชื่อเสียง ได้รับโอกาสพัฒนาตนเองจากผู้ใหญ่ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ